MaewSom Major ภูมิใจเสนอ
ไปโลด ยาวไปพี่น้อง วู้ฮู้ บินไปเลยไอ้เสือ เอียด จอดแบบไหนก็หล่อคือเก่า เจ๊ เอาของแรงมาถอนหน่อย
เอาแบบเข้มๆ โอ้ยสภาพแบบนี้ กินนมแล้วไปนอนซะไป
ผมกำลังปฏิบัติภารกิจแกล้งจนครับเจ๊
จ้า ระวังสาวสิตบเอาเด้อพ่อคนรวย
แล้วก็เอาปลาทูหกแข่งส่งให้หลวงพ่อที่วัดด้วยนะครับ
จ้า
นมแพะนี่มันบาดคอแท้ ขอเข็มกว่านี้อีกเจ๊
นางฟ้าของไอ้เข้มกำลังมาหาพี่สินะจ๊ะ
ปาด งาม งามโพดงามเหลือ ใจอ้ายสิวาย อึก เอ่อน้ำปลาหวานจัง วู้เอ้ย เมา เมาคักคัก
จะรีบไปไสจ๊ะคุณหมอ ระวังชนคนหล่อเด้อ
ไปส่งบ่จ้ะน้อง
สภาพนี่นะ ฝันเนี่ย
แอร์เย็นเจี๊ยบเด้อ รำคาญ
หลีก ไป
เดินระวังเด้อ เป็นห่วงนะจ๊ะที่รัก
เก็บปากไว้กินข้าวเถอะย่ะ ไปตายซะ
แกล้งโง่นี่มันเมื่อยกว่าแกล้งฉลาดอีกวะฮัลโหลพี่ดำ กว้านซื้อที่ดินแปลงที่สี่เดี๋ยวนี้ อย่าให้เสี่ยวิทย์มันได้ไป งานนี้ ต้องเล่นบทโหดแล้วสิ <laughs>